สวัสดีทุกคนค่ะพี่น้องนะคะ วันนี้ก็มาเจอนะคะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ป้าต้องงดไลฟ์สดสักพักนะคะพี่น้อง เพราะว่าคอป้าไม่ค่อยดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งลุงไม้เขาไม่อยากให้ป้าไลฟ์สดเลย เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แบบว่านะคะ มันอันตรายนะคะพี่น้อง เพราะว่าป้าก็เลยบอกว่านี่แหละ เพราะว่าถ้าไลฟ์สดทุกวันคนรู้ว่าเราอยู่บ้านไหม เราไม่อะไรไหม มันหลายๆ อย่างนะคะ มันก็เหมือนเห็นหลายๆ อย่างที่ทำให้สังคมอะ ทุกวันนี้มันก็จ้องอยู่แล้วนะคะ คนมันไม่มีเงินมีทอง มันก็อยากจะเข้าบ้าน มันคิดว่า อู้ บ้านป้ารวยมีอะไร ผลสุดท้ายมันมา มันก็ไม่ได้อะไรนะ มันก็เสียความรู้สึกใช่ไหมว่าป้าก็ไม่มีเงินทอง ป้าไม่มีใครจะบ้าเอาเงินเอาทองมาซ่อนไว้ที่บ้านนะคะพี่น้อง ทุกวันนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะ ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นการที่เรารัดกุมนะคะพี่น้อง เขาก็ฝากในแบงก์ทั้งนั้นนะ ทุกวันนี้แทบไม่พกเงินสดนะคะพี่น้อง ก็จะพินการ์ดอย่างเดียว จะไปต่างประเทศทุกวันนี้นะคะ ป้าเจ็บคออยู่นะ ป้าฟิวไม่สบายนะพี่น้อง ป้าก็ออกไปเดินเมื่อวานนี้นะคะพี่น้อง ไปเดินที่ปาร์ค แล้วก็ไปนั่งกินกาแฟกินอะไรสักหน่อยหนึ่งนะ เห็นไหม คนเราบางทีอยู่ทุกวันไม่เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเห็นไหมคะ เพราะว่าช่วงนี้ FC เขายังพูดว่าเจอหลายๆ บ้านแล้วนะคะ ช่วงนี้โจรมันฟุตบอลแล้วก็เศรษฐกิจไม่ดีนะคะ มันสงครามอะไรอะ โจรมันสามารถที่จะเข้านะคะ บ้านคนนั้นคนนี้มันจ้องไงฮะ ว่าคนไหนมันคิดว่าฟุตบอลเมื่อวานนี้เป็นต้นเดือนวันที่ 1 ด้วยนะ ป้าก็คิดว่า เอ๊ะ ป้ามันสังหรณ์ใจตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่ฝันพี่สาวคนที่เสียชีวิตไปนะ เขามาเหมือนมาเตือนเราอะนะ ป้าคิดว่าป้าไม่อยากไปนะ เลทรถเมล์ด้วยนะ เมื่อวานเนี่ยนะคะพี่น้อง ป้าก็เลยบอก เออ อ่ะ ไปสักหน่อยดิ เพราะว่าขาเนี่ยนั่งมากๆ นะ เราไม่ทำอะไรมันก็ปวดขาใช่ไหมคะ นั่งกินนอนกินเราไม่ได้ทำงานใช่ไหมพี่น้องนะคะ เราก็เลยบอก เออ อ่ะ ลองดูซิว่ามันก็ร้อยวันพันปีนะ อยู่มาตั้งกี่ปีแล้ว 20 กว่าปีนะคะ ไม่เคยเจอปัญหาแบบนี้ คนแถวนี้ก็ไม่เจอ มันก็มาเจอด้วยตัวเอง คิดว่าฟาดเคราะห์ไปค่ะพี่น้องนะคะ อย่างน้อยป้าก็ปลอดภัย ถ้าเกิดมันมาอย่างเงี้ย ป้าอาจจะตกใจใช่ไหมถ้ามีคนน่ะ แต่โจรมันเข้าบ้านมันส่วนมากเข้าบ้านตอนที่คนไม่อยู่นะคะ มันเข้าบ้านไม่เยอะ ถ้าเกิดป้ามาอยู่นะ โอ้โห ลุงไม้โมโหมาก ลุงไม้ต้องนอนอยู่ข้างลูกชายเลยนะคะ มึงมาเอาใส่เต็มพิกัดเลย เต็มคาราเบลเลย มึงมา มึงไม่ได้รอด กูไม่ยิงใส่ขามึงแน่นอน ลุงไม้บอกว่ากูเอาให้มึงตรงหน้าผาก เอาให้มึงตายไปแบบชักดิ้นเดียวๆ เลยนะ ลุงไม้คือแบบโมโหมากเลยนะคะพี่น้อง ลุงไม้ก็มาโทษป้านะ มาด่าป้าว่า อู้ มึงอย่างงู้นอย่างนี้ เห็นไหม มึงชักจูงมีการแทนที่จะเป็นห่วงป้านะ ลุงไม้เห็นไหมคะ ด่ากันทะเลาะกัน โอ้โห หาว่าป้านี่แบบอะไรอ่ะ บางทีเราอยู่บ้านทุกวันเราก็เบื่อนะ บอก อ้าว มึงไม่ออกจากบ้านเหรอ มึงไม่ไปไหนเหรอ พอเราออกปั๊บ มาหาว่าเราอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหม มาโทษป้าอีกนะพี่น้อง หาว่าป้านี่ อุ้ย เป็นไส้ศึกหรือเปล่า ส่งอะไรอะไรให้โจรเข้าบ้านไหม โอ้โห ดูเมื่อเช้าด่ากันนะ ป้าบอก โอ้ ป้าโมโหยั่ว กูอยากยิงแม่งไอ้เหี้ยสัตว์หมานี่ตายจริงๆ เลย คือมันความดูถูกป้าแล้วมันนี่เห็นไหมคนเราอ่ะ มันแทนที่มันจะเป็นห่วงเรานะ ป้ายังบอกว่านี่ชีวิตกูนะต้องลำบากอยู่กับมึงนะ แทนที่มันจะห่วงเรานะ อันมีหมาตัวไหนจะมานั่งคิดว่าพาโจรเข้าบ้าน มาเลยบอกว่ามึงห้ามไลฟ์สดนะ ห้ามอันนู้นอันนี้นะ มันเห็นไหม มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นการที่มาโยนความผิดให้ป้า เห็นไหมคะ อันนี้ป้าเหนื่อยจริงๆ ป้าปวดหัวขึ้นมาทันทีเมื่อเช้านะ คือเมื่อคืนก็นอนไม่หลับนะ คือเราระแวงอ่ะ มันเรื่องที่เราไม่เคยเจอ ป้าก็บอกแล้ว เออ มึงเอาลูกชายมึงเอามาไว้กูเลย เล็กใหญ่ก็ช่าง ถ้ามีปัญหานะกูปั๊บ กูสู้ตาย แล้วบอกงี้นะ เพราะว่ามันไม่เข้ามาหรอก ถ้าเกิดช่วงเราอยู่ใช่ไหม แต่คิดดูมันก็เห็นนะคะ มันก็เห็นอันน่ะหลายกระบอกนะ มันเห็นแต่มันไม่เอาไป มันตั้งใจที่จะมาหาเงินหาทองเท่านั้น สิ่งของที่มันรื้อมา มันเอากางเกงในป้าไป <laughs> ผมก็กางเกงในเนี่ยเต็มเลยสามชั้นนะคะพี่น้อง มันรื้อรื้อรื้อออกมาเต็มหมดเลยนะคะ เห็นไหม มันเป็นอย่างเงี้ย มันต้องการไอ้สิ่งของอ่ะ คือว่า มันก็คงแบบว่า ป้าว่ามันคงไม่ได้มาคนเดียวหรอก ป้าคิดว่ามัน โอ้โห มันแบบมันใจเย็นมากนะคะ มันไปเอาอันบันไดอะนะคะ หลังบ้านป้านะคะ อันสั้นมันมีสั้นยาวแต่เอาไว้อะป้าล็อกอย่างดีนะ ล็อกแบบว่าใช้ลวดมัดน่ะนะฮะ มันโอ้โห มันเอาออกมาได้ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ มันใช้เวลาแบบ หรือมันตัดตัดเลยอย่างเงี้ย มันมีเครื่องมือมาด้วยไง มันตัดตัดตัด เราก็แบกออกมา เพราะว่าจักรยานน่ะห้าคันมันตันเอาไว้เลยไง มันล้มทับกันหมดเลยไง เอาออกยากนะ ลุงไม้ยังบอกว่า โอ้โห นี่มัน แม่ มันสุดเลยนะ ที่ว่าไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ มันก็รีบร้อนด้วยนะคะ มันก็กลัวแบบว่าเสียงหวอมันดังใช่ไหม ว่า security เข้ามาน่ะ มันก็คงแบบว่า พอมาปั๊บตกใจ อ้าว ไอ้เหี้ย บันไดมันตั้งอยู่ข้างหลังเนี่ย พอได้ขึ้นไปดูปั๊บ โอ้โห แม่งเอ้ย กูใจสั่นเลย บอกว่า เออ ทำไงดีวะ ว่าเอาตั้งสตินะ พี่น้องก็เลยปีนขึ้นไปดู แล้วก็หน้าต่างเนี่ยพังหมดเลย วันนี้ลุงไม้ก็เลยต้อง contact นะคะ เพราะว่าพวก Försäkring นะคะ เพราะว่าประกันน่ะนะคะ ว่าเขาจะจ่ายไหม เขาจ่ายน้อยค่ะ นะ ก็โทรไปถามเขาแล้วว่า เออ เดี๋ยวต้องถ่ายรูปไปให้เขาดูแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะยังไงเนี่ย บอกว่าเดี๋ยวตำรวจเขาก็จะตามล่าเองนะคะพี่น้อง เพราะว่าเขาดูกล้องอยู่ข้างหน้าไง ด้านหน้าน่ะ เพราะว่ามันถ้ามันไม่เจอแสดงว่ามันมาทางหลังนะคะพี่น้อง คิดว่านะ เออ มันก็ไม่แน่ละพวกนี้ เพราะว่าคนมันดูบอลข้างบ้านเขาก็ไปดูบอลไง เขาไม่เห็น เออ นะคะ ผู้ชายอะนะคะ วันนี้เขาก็นั่งทำงานที่คอมพิวเตอร์อยู่แล้ว อันนี้ข้างๆนี่เป็นทนายเนี่ย เขาก็อยู่ข้างๆ เขาก็ดูฟุตบอล เขาไม่ได้ยินไงนะ มันต่างคนก็ดูฟุตบอลเห็นไหม มันฉวยโอกาสช่วงนี้ไม่รู้ว่าโดนหลายบ้านไหมนะคะ อันนี้เราต้องปลอดภัยไว้นะคะ อย่านะคะ ไอ้พวกมาดามทั้งหลายเนี่ยนะคะ อวดรวยพากันเอาเงินเนี่ยนะคะ โชว์เฟซบุ๊ก แบรนด์นงแบรนด์นง กระเป๋าเงินทองนี่ไง มันจะเจาะจงหาแต่บ้านคนไทย มันรู้ว่าคนไทยน่ะเวอร์นะ บ้านฝรั่งไม่ค่อยเจอนะคะ สงสัยคิดดูสิว่าพักนี้เมื่อก่อนหน้านี้ป้าก็ได้ยินข่าวว่าบ้านคนไทยเนี่ยโดนนะคะ ยกเค้าเนี่ยเยอะนะคะ เห็นไหมคะ มันตั้งใจหาเงินหาทอง เพราะว่าคนไทยเนี่ยนะคะ บางครั้งอ่ะผู้หญิงทำงานนวดนะคะ มีเงินเก็บไว้ที่บ้าน เห็นไหมคะ อันนี้ให้เป็นบทเรียนนะ ป้าพูดให้ฟังว่า อย่าไปอวดรวยอวดอะไร เห็นไหมคะ พวกนี้มันจะจ้อง เพราะมันรู้ว่าพวกฝรั่งพวกนี้มันไม่ค่อยมีเงินหรอก เขาเก็บเงินนะ เงินทองเขาไม่มาเก็บไว้อย่างนี้หรอกนะคะ ผลสุดท้ายเนี่ยแหละค่ะ ได้ยินข่าวนะ บ้านคนไทยได้ขึ้นเยอะแล้วนะ โดนกันหลายบ้านแล้ว เพราะอะไรป้าก็เคยเตือนแล้วว่า อย่าอวดรวยนะคะพี่น้อง มันก็เลย กูก็เลยโดนหางว่ากูไม่เคย มีเงินกูไม่รวยนะ มันเป็นพวกมิจฉาชีพ มันโทรศัพท์สายมาตลอดไม่ขาดสายเลยนะคะ มันเช็คนะคะ หลายๆ บ้าน เมื่อวานนี้ป้าไปดูเฟซบุ๊กน้องคนหนึ่งก็บอก อุ้ย คนรัสเซียนะเป็นคนที่โทรศัพท์เข้ามาบ้านเบอร์แปลกๆ มาถามอายุอย่างนี้เห็นไหม แกล้งจะมาเป็นลูกค้าว่า เออ คนไหนรับไม่รับป้าก็ปิดทิ้งอะไรเงี้ย มันก็รอจังหวะที่ป้าไม่รับสายอะไรไม่รู้ เออ มันโทรเข้าเบอร์บ้านเลย ไม่ได้โทรมือถือนะ บางครั้งมันโทรเข้ามือถือลุงไม้นะคะ ก็เบอร์บ้าน เพราะว่ามันรู้ว่าไม่มีคนอยู่บ้านน่ะ ถ้าไม่มีใครรับสายเอาละ นั่นคือแบบว่านะคะ ไม่มีคนอยู่ มันก็จ้องอยู่แล้วใช่ไหม ว่าปกติเบอร์บ้านป้าจะไม่มี ไม่ได้ให้ใครอยู่แล้วใช่ไหมคะ มันก็ไม่สามารถที่จะมาเปิดมานั่นได้ นอกจากคนที่รู้จักจะคอนแทคในโทรศัพท์เท่านั้นเนี่ยนะคะ นะคะ อันนี้ป้าก็พูดให้ฟังนะคะว่าให้เป็นอุทาหรณ์นะคะ ให้ระมัดระวังในการที่อย่าไปโชว์อะไรในเฟซบุ๊กโชว์อะไร เพราะว่ามันเสาะหาอยู่แล้วนะคะ ไอ้พวกเนี้ย ถ้าไอ้พวกโชว์ว่ามันรวยจริงก็ขอไปขึ้นบ้านพวกมึงแล้วกันนะคะ ถ้ากูเตือนแล้วว่ากูไม่รวยกูไม่มีนะคะ มันไปมันก็ไม่ได้อะไรสักอย่าง มันเอาแต่กางเกงในกูไป สงสัยมันหลงรักกูนะคะ พวกโรคจิตมั้งค่ะ เออ นะคะ เอากางเกงในกูไปสามสี่โตพุ้นมั้ง เออ เอาไปนั่งสอมดม สงสัยอันน่ะ เออ หลงเสน่ห์กู ไอ้สงสัยบักพ้วยบอกค่ะ เออ นะคะ บักพ้วย บักอันนี้ส่งลูกน้องมา เขาลักกางเกงในกูติ เอาไปล้างซ่วยติ <laughs> กูถามเนี่ยนะคะ พี่น้อง เออ นะคะ นี่ป้าจะพูดให้ฟังนะคะ เอาในจุดนี้ก็นะ เข้าข่าวเลยดีกว่านะคะ ให้เป็นอุทาหรณ์ ป้าจะพูดเรื่องหนึ่งในว่า เอา ป้าก็เห็นใจตาชาญนะคะ ในจุดตาชาญที่ป้ามาพูดเรื่องหนึ่งว่า เอานะคะ ตอนนี้ทำไมนะคะ อีเถิกนะคะ ทำไมถึงปล่อยให้นะคะ ไอสัตว์หมานะคะ เนรคุณเนี่ยนะคะ แล้วก็หลายตัวนี่ออกมานั่งด่าพ่อตัวเอง แล้วก็ไอหมูสามชั้นนะคะ ไอเหี้ยเนี่ยนะคะ มันไอเนี่ยสมควรที่จะนะคะ ในหมู่บ้านขับไล่นะคะ ให้มันออกจากหมู่บ้านไป อย่าให้มันได้อยู่ นับวันมันก็ยิ่งก่าง เห็นไหมคะ ไอ้ในจุดนี้มันกล้าพูดได้ยังไงว่านะคะ อุ้ยตาชาญเนี่ยตาระเบียงระเบิงเนี่ย มันก็หมายถึงตาชาญนะคะ อันนี้นะคะ ถึงแบบว่าเดือดแล้วผู้คนก็บอกว่า เอ้ย ขนาดตานี่นะคะ แกไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อน ไม่ได้ทำอะไรให้นะคะ อนาคตพ่อโคตรแม่มันก็ยังเดือดร้อน มันยังดิ้นเลยค่ะพี่น้องนะคะ ไอ้จุดนี้ล่ะคะนะ ไอ้หมูตอนนี้สมควรที่จะนะ ให้นาแตเนี่ยนะคะ ไปแจ้งความแล้วก็นะคะ พูดถึงผู้ใหญ่บ้านน่ะ น่าจะขับไล่มันออกจากบ้านนะคะ ในหมู่บ้าน เพราะมันไม่มีสิทธิ์ที่มาอยู่ มันไม่ใช่คนพื้นที่ มันไม่มีบ้านนะคะ มันไม่มีอะไร เป็นคนนอกด้วยนะคะ มันไม่ได้เป็นคนพื้นที่ มันสมควรที่นะคะ แจ้งไปที่อำเภอนะคะ พี่น้อง เพราะว่ายังไงมันเป็นการที่ทำให้ในคนในหมู่บ้านเดือดร้อน ใช่ไหมคะ มันเป็นการที่ก่อกวนและเป็นการข่มขู่หลายๆ อย่างนะ อันนี้มันก็สมควรที่จะไปแจ้งนะนาแตนะคะ เพราะว่ามันเป็นจุดที่ทำให้เราเนี่ยนะคะ ระแวงแล้วก็จะเกิดอันตรายได้ทุกวัน ถ้ามีคนอันตรายแบบนี้ถือว่าเป็นบุคคลที่อันตราย เราเข้าแจ้งความได้เลยนะคะ ป้าว่านะคะ อันนี้ก็นาแตก็คิดเอาเองนะคะ แล้วก็แม่น้องด้วย ในการที่เราปกป้องพ่อใช่ไหมคะ ว่าเขามาด่าพ่อเนี่ยนะคะ ด่าตาชาญเนี่ยมันสมควรหรือไม่นะคะ ออกมานั่งดูว่าโอ้โหเนี่ยนะคะ อีลูกเนรคุณอย่างงู้นอย่างนี้ พวกมึงน่ะสัตว์นะคะ ไม่ยอมเลี้ยงพ่อแม่ ทำยังไงก็มีเรื่อง ดิ้น มันก็เป็นคนที่สร้างเรื่องขึ้นมา แล้วก็เป็นคนที่ สร้างคอนเทนต์นี่แบบว่าหาทางออกมานั่งด่า คือจะเอายอดวิวในทั้งที่เขาไม่ได้พูดนะคะ ตาก็อยู่สุขสบายดีนะคะ ตาก็ไม่มีอะไรนะคะ พี่น้อง เขาแค่คนแก่เขามานั่งระบายของเขาก็เรื่องของเขา เพราะเขาคิดถึงนะคะ FC เขามันเป็นของเรื่องธรรมดานะคะ เขามานึกถึงเนี่ย ตาแกก็คือแบบว่าแกก็ออกมานั่งพูดว่า เขาระบายนะไม่ใช่ว่าเขาหนักอกหนักใจที่เขามาอยู่กับฝ่ายแม่น้องนะ เขาหนักใจเพราะว่านะคะ ลูกเทวดานะคะ โคตรพ่อโคตรแม่มึงกกอกนั่นน่ะ มันเป็นคนที่อกตัญญูนะคะ มันเนรคุณ มันทำไมถึงไม่รู้จักนะคะ เพื่อเป็นการที่พ่อเนี่ยครับให้ผู้บังเกิดเกล้าให้มันเนี่ย ดูแลมันรักมันมากขนาดไหน บอกว่าไม่ใส่ใจหลานมาด่าหลานอย่างนี้ได้ไง ไอสัตว์นะคะ ไอหมูตอเนี่ยมึงไม่มีสิทธิ์ที่มาด่าเขานะคะ มันเรื่องครอบครัวของเขา ไอไม่ใช่เรื่องที่หน้ามึงจะมาเสือก กูว่ามึงนะไอหมูตอนไอหมูเน่าเนี่ยนะคะ ไอเป็ดนรกสั่งมาเกิดเนี่ยนะคะ มาไอขยะสังคมเนี่ย มึงแทนที่เนี่ย มึงจะไปนะคะ สั่งสอนพ่อกับแม่มึงอยู่บ้าน มึงไปดูลูกเมียมึงอยู่บ้านเถอะ มันมีอันจะแดกไหมทุกวันนี้นะคะ ไม่ใช่ว่ามึงจะมาสอนคนอื่นว่าลูกเขาอกตัญญู มึงอ่ะนี่อกตัญญูเนรคุณ มึงเคยเป็นเลี้ยงดูพ่อแม่มึงไหม มึงเคยไปสอดส่อง มึงเคยไปถามไหมไอสัตว์ มึงมานั่งปกป้องพ่อแม่ของคนอื่นเขาเนี่ยนะคะ ไอสัตว์หมานะคะ มึงก็ยังไปดูนะคะว่าไปทบทวนในการที่มึงอะรำลึกถึงว่าพระคุณของพระอาจารย์น่ะที่เขาเลี้ยงดูมึงมา ที่เขาดูแลมึงมา มึงหนีร้อนมาพึ่งเย็นเนี่ยนะคะ มึงน่ะคดีมึงอะก็ยังไปถึงไหนแล้วนะคะ จากมึงโดนตามที่คนไล่ล่านะคะ หนีแชร์นะคะ หนี <coughs> นะคะ ทองปลอมเนี่ยไปคดโกง ไปหลอกล่อเขามาหลายๆอย่างเนี่ย ผลสุดท้ายมาพึ่งพระอาจารย์นะคะ มึงยังเนรคุณเลยสัตว์ มึงจะไปด่าคนนู้นคนนี้เนรคุณ มึงไปด่าตานะคะ ไอสัตว์หมา มึงรู้ว่าความนะคะ มึงเป็นการที่ก้าวก่ายชีวิตของคนอื่นเขานะคะ นางทั้งที่มึงไม่ใช่คนครอบครัว มึงก็ขี้หมาเศษขยะ ไปอาศัยถิ่นฐานเขาหาแดกยอดวิวนะคะ อาศัยแดกเขา มึงก็ยังได้อาศัยแดกยอดวิวนะคะ ทำคอนเทนต์ตานะคะ ไอสัตว์มึงต้องลบออกให้หมดนะ นะคะ เนี่ยบอกให้ตาชาญนะไป <coughs> นะร้องเรียนเลยนะคะ ว่ามันดูดคลิปมันไป ผมไม่ได้รับอนุญาตนะคะ ดูดคลิปไปไอ้นี่ได้ปิดช่องแน่นอนค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าเอาคลิปของคนอื่นไปทำทั้งนั้น แล้วก็เป็นการที่นะคะ เข้าไปร้องเรียนได้เลยนะคะ ไอ้นี่ต้องโดนรายงาน ต้องรายงานช่องมันค่ะพี่น้องนะคะ ไอสัตว์หมานี่อย่าให้มีจุดยืน ในเมื่อตัวเองนะคะ มันก็ไม่ได้ว่ามีดีตรงไหนนะคะ มันก็ยังเนรคุณ มันยังสัตว์เดรัจฉานนะคะ มาเปรียบเทียบมาด่าตา อย่างงู้นอย่างนี้ ด่าพี่ด่าน้องเขา ไอสัตว์ไม่ดูตัวเองเลย โคตรพ่อโคตรแม่ไม่สั่งไม่สอนไอ้ควายแบบนี้นะคะ กูเห็นแล้วกู โอ้โห กูยิ่งแบบว่า นี่อยากเจอนะคะ มึงเห็นไหม ไอสัตว์หมาเนี่ยนะคะ มึงเห็นอย่างที่นะคะ บักเตี้ยตาตื่นไหม มึงท้าทาย กูบอกแล้วว่ามีคนจองกฐินพวกมึงสักวัน นี่กูได้เห็นว่าไอ้ตุ๊กติ๊กเนี่ยนะคะ มันตามล่ามึงนะคะ หลายๆคนเนี่ย มึงดูซิว่ามันยังมีคนที่จองกฐินมึงเยอะปากดีๆอะว่ามึงจะไปทางไหนนะคะ ไอ้ควาย มึงดูนะว่ามึงจะอยู่ในจุดไหนนะคะ ของในสังคมทุกวันนี้นะคะ มึงยังมาใส่ไฟเขาอย่างงู้นอย่างนี้ ถ้าไอ้นี่ไม่โดนสั่งสอนเนี่ยนะคะ เอาเลยค่ะ เข็มละ 500 นะคะ ไอสัตว์นี่ต้องให้ได้แบบว่า นะคะ เอาให้หนักนะคะ เออนะคะ เอาแม่งเป็นนั่งยางเลยไอ้พวกนี้ ปากหมาปากดีนะคะ เอาพวกนี้นะหลายๆ ตัวเนี่ยนะคะ บักกะลีโนแตดด้วยนะคะ พี่น้องนะคะ บักป่วยนี่ อีกคนหนึ่งจัดการเลยนะคะพี่น้องนะคะ ไอ้พวกปากดีทั้งหลายเนี่ย แต่ละตัวเดี๋ยวมันต้องโดน เพราะคนก็หมั่นไส้มันนะคะ จู่มันออกมานั่งด่าเขา ด่าฝ่ายผู้สูญเสีย ด่าพ่อแม่เขา ด่าถึงโคตรพ่อโคตรแม่เขาสารพัด แต่มึงทำไมไม่กลับไปด่าโคตรพ่อโคตรแม่มึง โคตรพ่อโคตรแม่มึงตายยัง พ่อมึงตายเหรอ แม่มึงตายเหรอ นะคะ มึงไม่มีพ่อกับแม่กับเขาใช่ไหม มึงต้องออกมานั่งด่าเขา มาใส่ไฟเขาตลอด ไอ้สัตว์หมาเนี่ยนะคะ ยิ่งด่ายิ่งแค้นนะคะ ยิ่งแบบว่า โอ้โห แบบขนาดไหนนะคะ เอา เดี๋ยวไง เดี๋ยวป้าจะต่ออีกคลิปหนึ่งนะคะพี่น้อง เดี๋ยวป้าจะฟาดต่อคลิปหนึ่ง เพราะว่าป้าจะทำเป็นคลิปคลิปไปเลยนะคะ ป้าก็เจ็บคอ <coughs> นะคะ ไอ้จุดนี้นะคะ ขอให้มึงเนี่ยนะคะ แทนที่จะมานั่งนะคะ ขอขมาลาโทษนะคะ มาบอกว่า โอ๊ย ตานี่นะจะมาเปลี่ยนข้างนะคะ อย่าให้มาเลยเปลี่ยนข้างเนี่ยนะ พอเปลี่ยนข้างแล้วเนี่ย โอ้โห อยู่ตรงนั้นแหละ มึงถามก่อนว่าตาเขาอยากไปหรือเปล่า ไอ้ควาย ถามอีเถิกกับอีเถิกนะคะ อีเถิกเทิงนะ อีอันนา อีพวกอันนาผัวเมียขี้คุกขี้ตารางทั้งหลายเนี่ย อีสัตว์นะคะ ขอทานเนี่ย เออ ก้มหน้าก้มตายังมาออกมานั่งด่าพ่อกับแม่ตัวเองนะคะ เดี๋ยวกูจะจัดอีเถิกเป็นคลิปแล้วกันนะคะ บอกว่าไอสัตว์หมาเนี่ยนะคะ มึงต้องดูนะ ไอหมูตอน ไอหมูเน่า ไอสารโรคนะคะ ไอนำเชื้อโรคมาติดคนไปทั้งโลกเนี่ยนะคะ เดี๋ยวมึงก็ต้องคิดอยู่เลยว่าการตาที่ไม่ไปตอแหยไม่ยุ่งกับมึง เพราะว่าเขาเลื่อมละตานะคะ ตาเขาออกไปนอนนาเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขารำคาญแล้ว เขารำคาญมึง เขาหนีความรำคาญมึง จ้องแจ้ง คอยจับจ้องตาจะถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปเขา ไอสัตว์ เป็นการที่เนี่ยเอาละเมิดสิทธิ์นะคะ เพราะเขาไม่อยากยุ่ง เขาไม่อยากคุยกับมึงนะคะ มึงมาต่อว่าเขาอย่างงู้นนี่ ไอสัตว์ ไอสารเลว พอเขาไม่ให้มึงมาถ่ายคลิป เขาไม่ไอ้นี่นี่นะคะ ไปใส่ร้ายเขาว่าเนี่ยดูสิเป็นทุกข์ ไปอยู่บ้านไฟ ลูกรักลูก อันนาเป็นยังไงแล้วฮะ ไม่มีความสุข โอ้โห เดือดแล้วเดือดแล้วต้องหนีไปนอนนา ไอ้ควาย มึงต้องจำเอาไว้ว่าเขาหนีความรำคาญของมึง เป็นการที่ใส่ไฟเขานะคะ เขายังมีความสุขนะ แต่เขาก็ยังนะคะ ไปซื้อเต็นท์ซื้ออะไรให้พ่อนอน เขาอยากนอนแบบนั้น คนเฒ่าคนแก่นะ เขาอยู่นอนเถียงนา สมัยพ่อกับแม่กูยังต้องไปนอนที่เถียงนา มันสุขสบาย มันชิวๆ มันไม่ได้เสียงหมาเห่ารอบบ้านนะ เพราะยิ่งมีหมาเดรัจฉานหมาแบบขี้เรื้อนอย่างพวกมึงเนี่ยนะคะ ตาชาญแกยิ่งเบื่อ เออ นะคะ มึงจะบอกเนี่ย โอ้โห ไปสร้างคอนเทนต์พ่อแม่เขาทะเลาะกันผัวเมีย ยายแก่นั้นไม่เอา โอ้โห มึงลามปามชักเอาใหญ่แล้วไอ้สัตว์นรกเนี่ยนะคะ เออ พ่อมึงตายแม่มึงตายไม่สั่งไม่สอนนะคะ มึงคิดดูว่า เออ มีการมาบอกว่าดูสิเนี่ย ใครไม่อยากให้ตาชาญเนี่ยกลับมานะ เอามาอยู่นี่กด 7 กด 7 ไอ้สัตว์กูเห็นนะ ญาติสีพี่น้องมึงแม้กระทั่งอีปากกว้างเนี่ยนะคะ นะคะ พี่สาวอีอรสรเนี่ยนะคะ อีหัวเน่าเนี่ยนะคะ ของจำเลยเนี่ย ต้องไปคอมเมนต์น่ะ ไปเลยอย่ากลับมา คนนู้นอย่ากลับมา นั่นคือตระกูลมึงเลย บักอึ่งอ่างโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหมือนกัน กูเห็นแม้กระทั่งแม่มึงนะ ทั้งพ่อทั้งแม่มึง มึงตระกูลบ้านมึงนี่โคตรเหี้ย บอกตรงเลยนะ ไอ้จำเลยเนี่ย ไอ้ 288 เนี่ย กูจะบอกตรงเลยว่า กูเห็นนะ โอ้โห คอมเมนต์นี่พวกสัตว์นี่อย่ากลับมา อย่ากลับมา โอ้โห ไอ้สัตว์หมา ไอ้จำเลยเนี่ยนะ ไอ้ขี้คุกขี้ตารางเนี่ยนะคะ ไอ้นะคะ ไอ้คดี 108 เนี่ยนะคะ มันยังบอกตะโกนเนี่ย อย่ากลับมา อย่ากลับมา มึงก็ไปลงนรกซะไอ้สัตว์ ติดคุก ติดคุก มึงต้องพูดอย่างนั้นนะคะ นะคะ ไอ้ 288 มึงไม่เจียมตัวนะคะ ในการที่มึงออกมานั่งพูดแบบนี้นะ เออ เห็นไหม นี่เป็นกฎเกณฑ์ที่พวกมึงเนี่ยไม่เจียมตัวนะคะ เนี่ย เห็นไหม กูจะพูดมึงฟัง อ่ะ เอาคลิปนี้ก่อนนะคะพี่น้อง เดี๋ยวต่ออีกคลิปหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมันจะยาว มันจะโหลดไม่ได้ ขอบคุณมากมายค่ะ เดี๋ยวต่อคลิปเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ